สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับพี่ป๊อกและร้านเพื่อนช่างอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะที่เห็นอยู่นี่นะคะก็คือเครื่องปั่นไฟมิตซูแม็กนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะอ่ะเรามีลูกค้านะคะจากประเทศเพื่อนบ้านนะคะ วันนี้มาซื้อกันถึงที่เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสอบถามอ่ะความพึงพอใจจากลูกค้ากันค่ะพี่สวัสดีค่ะ จ้ะอ่าอันนี้พี่มาจากคุณเลยเนาะ
เจ้าแม่น
เออเออมาจากคุณเลยอ่าพี่คุณจักคุณจักร้านเขาได้จังไดจ๊ะ
ก็มีคนแนะนำมาเนาะ
อ๋อมีคนแนะนำมาเคยมาซื้อข้องร้านเหรอบอกคะ
เคยมา
โอ้เคยมาก็คือเป็นลูกค้าประจำเรานั่นเองนะคะอ่าอันนี้พี่ไปใช้ในงานไหนคะพี่ไปใช้ในงานส่วนเนาะ
ตัวนี้ใช้ในงาน ใช้กับปั๊มน้ำมัน
โอ้ก็คือพี่ของอ่าพี่เขามีกิจการที่ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือจะไปใช้ในธุรกิจนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็เดี๋ยวเราจะพักไว้แค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเพราะว่าพี่เขาจะรีบไปทำธุระต่อนะคะ โอเคค่ะ วันนี้พี่ป๊อกและร้านเพื่อนช่างก็ขอฝากไว้นะคะ ในการติดตามเพจเพื่อนช่างเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นเฮียเสกเพื่อนช่างนะคะ รวมไปถึง Shopee และ Lazada นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะ พี่ป๊อกและพี่เขาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ คิดถึงอุปกรณ์การช่างครั้งใด คิดถึงร้านเพื่อนช่างเลย